PT CHANNEL สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีข่าวดีมาบอกแฟนๆ ฉู่เฉียวเตรียมเฮกันได้เลยนะจ๊ะ เพราะมีข่าวจากทางซินาเวปัวนะคะ เว็บดังของจีนค่ะ ได้ลงพาดหัวตัวเบ้อเร่อเลยนะคะว่า Ciwen กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับ The Legend of Chu Qiao 2 นะคะ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่ง Ciwen นั้นไม่ได้คาดหวังว่าฉู่เฉียวภาคแรกจะได้รับกระแสตอบรับท่วมท้นขนาดนี้นะคะ ขณะเดียวกันในช่วงที่ถ่ายครึ่งหลังของนวนิยายก็มีเหตุให้ต้องเลื่อนออกไป เนื่องจากตัวเอกของเรื่องเจ้าลี่อิงได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการบาดเจ็บ และไม่สามารถที่จะแสดงต่อได้ รวมถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างหลินเกิงซินและโต้เซียวก็ได้กล่าวว่า พวกเขาจะไม่แสดงต่อหากเจ้าลี่อิงไม่กลับมารับบทฉู่เฉียวนะคะ และอีกหนึ่งเหตุผลที่ฉู่เฉียวภาค 2 นั้นต้องเลื่อนการถ่ายทำไปอีกนะคะ ก็เนื่องจาก ผู้แต่งเซียวเซียงตงเอ๋อนะคะ ถูกฟ้องร้องเรื่องการลอกเลียนแบบบทประพันธ์จากนักเขียนหลายคน แต่ไม่ได้ทำการแก้ไขงานที่คัดลอกก่อนออกอากาศในปี 2017 นะคะ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ เซียวลูซือเจ้าของบทประพันธ์ Novaland p e r k i p s นะคะ ก็ได้ออกมาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับเซียวเซียงตงเอ๋อเกี่ยวกับการคัดลอกบทประพันธ์ของเธอจนต้องขึ้นโรงขึ้นศาลถึง 2 ครั้งนะคะ ในเดือนพฤษภาคม ศาลก็ได้ตัดสินว่ามีการลอกเลียนแบบจริง และศาลได้ตัดสินครั้งสุดท้ายในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ให้ทางเซียวเซียงตงเอ๋อนั้นลบการละเมิดทั้งหมด รวมถึงสำนักพิมพ์ต้องหยุดตีพิมพ์เนื้อหาที่ละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งทางเซียวเซียงตงเอ๋อก็ได้ออกมาขอโทษเซียวลูซือและจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนเงิน 50,000 หยวนนะคะ ทางบริษัทผู้ผลิต Ciwen นะคะ ก็ได้กล่าวถึงการเตรียมการผลิตฉู่เฉียวภาค 2 ว่า ละครอิงประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่จะถ่ายทำในเหิงเตี้ยนเวิลด์สตูดิโอนะคะ หรือเรียกกันว่าฮอลลีวูดแดนตะวันออกนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกของจีนสำหรับละครแต่ละเรื่องนั้นต้องใช้อาคารและก็ทิวทัศน์จำนวนมากนะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ต้น ใช้เวลาหลายเดือนค่ะ บริษัทผู้ผลิตยังต้องหานักแสดงและทีมงานเตรียมบทเครื่องแต่งกายอื่นๆนะคะ การถ่ายทำอาจจะใช้เวลาในการเตรียมการประมาณ 1-2 ปี และใช้เวลาในการผลิตก็คือการถ่ายทำประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี ซึ่งรวมระยะเวลาแล้วก็อยู่ประมาณ 3-4 ปีก่อนที่ฉู่เฉียวภาค 2 จะได้ออกอากาศจริงๆนะคะ ก็ได้ออกอากาศจริงๆก็ประมาณปี 2023 ถึง 2024 นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าโอกาสที่จะเป็นนักแสดงชุดเดิมนั้นคงจะ 0.01% หรือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คงต้องมาลุ้นกันละค่ะว่าฉู่เฉียวภาค 2 หากไม่มีนักแสดงชุดเดิมจะหน้าตาออกมาเป็นอย่างไร และไม่มีกลิ่นไอของฉู่เฉียวภาคแรกเลยจะรอดไหมเราท่านๆก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีนักแสดงชุดเดิมก็คิดซะว่าดูฉู่เฉียวในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ซึ่งถ้าบทมาดีกำกับดีนักแสดงเด่น ก็อาจจะปังอีกก็ได้นะคะ ตั้งตารอกันอีก 3-4 ปีค่ะ คงจะได้รับชมกันแน่นอน แต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากนี้อีกทาง PT CHANNEL จะมาอัปเดตให้ได้รับทราบกันอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
PT CHANNEL.